ช้าก่อนน้องๆก่อนที่จะไปดูคลิปพี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจมีผู้ติดตามถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกงใครที่กำลังหา ไอ ดี คุ้มๆพร้อมเล่น room ครบ rank คอน skin แล้วสวยๆราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียงสามสิบบาทแนะนำเพจนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับวันนี้อยู่เกม ROV นั่นเองนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็ไปเจอบั๊กอะไรฮาๆมานะครับผมนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะว่ามันคืออะไรนะครับผมนะวิธีทำก็ง่ายๆเลยนะก็ไปที่โหมดอ่าเนี่ยแคมป์แคมป์ฝึกนะฮะแล้วก็มาฝึกฮีโร่นะครับผมแล้วมันจะแบบรูปร่างโมเดลจะบิดเบี้ยวไปหมดนะเดี๋ยวผมจะลองทำ อ่าก่อนดีกว่านะไม่รู้มันจะติดหรือเปล่านะเดี๋ยวลองทำนะครับผมนะก็สิ่งที่มันจะทำได้นะเดี๋ยวผมเข้ามาสอนอีกทีก็แล้วกันเดี๋ยวผมนำให้ดูนะครับผมนะเออเดี๋ยวว่าคลิปอื่นกันแล้วกันวันนี้ผมจะพามาดูความฮากันแล้วกันเนาะโอเคโอเควิธีก็เนี่ยสลับสลับแล้วก็อย่างงี้ ติดป่าวะ เฮ้ย เฮ้ยมันจะติด <laughs> เนี่ยฮะโมเดลมัน <laughs> เหี้ยเลยเนี่ยว้าวใครบอกว่าอะไรวะเธอลิเตี้ยอีกต่อไปมันจะไม่มีใครว่าอะไรเยอะ ไอ้คนเหี้ยเลยแต่เอากลับมาเหมือนเดิมแล้วทุกคนโอ้โห โอ้กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วเอ้ยมาได้เหี้ยเป็นไงใช่ยืดเข้าไปไงโอ้โหใครบอกไอลิเอเธอลิเตี้ยนะครับผมดูคลิปนี้นะครับผมนะทุกความคิดคุณจะเปลี่ยนไปนะครับผมเนาะ นี่ฮะเฮียโคตรเฮียเลยซึ่งโอเคเดี๋ยวเราดูตัวอื่นบ้างดีกว่านะครับผมนะอืมปอบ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  ติดปะไม่รู้มันผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะติดของตัวอะไรนะเดี๋ยวลองดูกันเฮ้ยของแวนว่ะ โอ้ยย้อนจุติแล้วจ้าดูดิ โอ้โหดูดิ เฮ้ยเฮ้ยเหมือนมีผมเหมือนมีผมยอมโผล่ด้วยปะ ไอ้เหี้ยเอาดูดาวกระจายดูปืนแยกกันหมดเลยวะเหี้ยโคตรเท่ว่ะทุกคน เหี้ยเป็นไง โอ้โห โอเคเดี๋ยวผมขยายหน้าจอใหญ่กันแล้วกันซึ่งไม่ใช่การทำนะก็คือต้องมี skin อ่าของยอนของแบบของพี่แจ๊ดนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะทำอีกทีปอบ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  เฮ้ยเราไม่ติดตัวอะไร <laughs> เรานี่เป็นสลีมนะครับผมนะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะเฮ้ย เชี่ยอะไรเนี่ยโอ้โห โอ้มันไม่มีตัวฮาเลยเหรอเดี๋ยวผมพยายามแบบหา พยายามทำหาตัวฮาก่อนแล้วกันนะทุกคนก็คือแบบกดไวๆไปเลยนะครับผมนะแล้วก็กลับมาตัวเดิมที่ตัวนี้ เรานี้ติดเป็นตัวอะไรลองดูนะอ้าวสลีมเหมือนเดิม อ๋อแป๊บนึงฮะ ผมอยากได้ตัวที่เป็นคนมากกว่ามันจะได้ดูแบบตลก โอ้ไม่ติด จริงๆมันมีหลายตัวมากนะครับผมที่มันติดนะครับผมนะ ติดไหม ติดตัวอะไร เฮ้ยโจ๊กเกอร์ โอ้ยเย้ย โอ้ยเชี่ยดูโจ๊กเกอร์ท่าดีธนู เอาไปคอเป็นกันวะเอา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  เชี่ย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  โอ้โหดูคอดูคอโจ๊กเกอร์ฮะเชี่ยเชี่ยโคตรน่ากลัวไอ้เหี้ยมันมีอย่างงี้จริงผมกลัวเนี่ย เฮ้ยมีปืนมีแยกอะไรเชี่ยเชี่ยโคตรหลอนเลยเฮ้ยมีผมแบบทองเหมือนของยอนด้วยปะเย้ โอเคฮะ มีตัวอื่นอีกไหมแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอลอง อืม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 อยากได้ตัวผู้หญิงวะตัวผู้หญิงเจสสิก้ามา เฮ้ย <laughs> เรานี่เป็นนาตาย่านะทุกคน เจี๊ยเจี๊ยโอ้โหโห ไอ้เหี้ยเป็นน้องก็ยืนเงี้ยไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยกดขยับไม่ได้เออได้ละเหี้ยว้าว ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย เหี้ยเลยเจสสิก้ากูมีเหนียงแล้วแย่แล้วทุกคน เฮ้ยโอ้ยช่วงนี้กินหนักเลยนะช่วงนี้กินเยอะเกินดูดิเหี้ยโคตรเหี้ยเลยนะ เรานี้เป็น skin ของแวนนะทำเป็นของแวนนะโอ้โหเราทำตัวอื่นดิดิ โอเค เฮ้ยเรานี่เป็นยอนวะเฮ้ย เฮ้ยยอน เฮ้ยทำไมเป็นงั้นนะเพื่อนเอ้า ไอ้เหี้ย เหี้ยเลยเนี่ย ไหวปะดิแต่ละคน โอ้แต่ละตัวโอเคฮะเดี๋ยวลองดู เรานี่เป็นตัวอะไร เราลุ้นเราลุ้นนะ อุ้ยเรานี่เป็นเออดออุ้ย ไอ้เชี่ยไอ้มัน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 เดินเก่งอะนะเนี่ยโอ้ยเรานี่อุ้ยโอ้โห ไม่มีเหนียงก็เหมือนโอ้หน้าสองชั้นทุกคนเหมือนจะมีเหนียงมันก็ไม่มีเราเดี๋ยวผมจะได้ตัวตัวละครผู้หญิงมากกว่าวะผมพยายามเน้นกดตัวละครผู้หญิงกันแล้วกันนะ โอเคไปลองดูกันว่าตัวอะไรจะติด
ได้เวลาของบาลไฮแล้ว
โอ้ย โอ้ยลุง เอา เชี่ยไอ้ยันลุงไอ้ยันไอ้ตัวนี้เท่ว่ะแต่ทุกคน ไอ้มันดูมันยืนได้อีกเชี่ยตอนแรกลุงลุงเขาจะแบบตัวตัวเล็กเยอะตัวเตี้ยเชี่ยโอ้โหนี่เท่ว่ะไอ้เหี้ยยืนแอคอย่างเท่เลย เชี่ย โอ้โหโห ไอ้ลุงลุงโคตรเท่อะโอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนอืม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 
แต่เราทุกคนก็มีขีดจำกัด สุภาพบุรุษ
โอ้ยโอ้แย่แล้วตัวนี้เมนใครก็ต้องขอโทษด้วยนะทุกคน เชี่ย เหี้ยอะไรเนี่ย อุ้ย อุ้ย ไม่ได้แย่นะไอ้เหี้ยผมว่ามันแอคค่ามันเท่กว่าเดิมเลยนะผมว่า ใช่ไหมแต่มือมันแขนมันรู้สึกแปลกๆกันเลยดิเชี่ยดูดิดูแขนมันดิเชี่ยแขนมันน่ากลัวนะเฮ้ยเฮ้ยโอเคเดี๋ยว เอ่อแป๊บนึงแป๊บนึงทุกคนผมอยาก ได้ตัวแปลกๆอ่ะเออเดี๋ยวใครใครที่อยากให้ผมทำ part หนึ่ง part สองยังไงก็ลองคอมเมนต์มาได้นะเดี๋ยวผมก็จะลองทำดูเนาะ มาดูดิตัวนี้รอบไหนเฮ้ยตัวนี้เป็นด้วงเหรอเฮ้ย เชียด้วงยืนได้โคตรเท่ โอ้ยเย้ย โอ้โห เฮียใครบอกว่าด้วงยืนไปได้นี่ฮะเฮ้ยโคตรเท่เลยทุกคน เอาไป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  เอาละกูมันกูละทีนี้ไอ้เฮียมันละ คอนเทนต์ยาวๆเลยกูไม่ต้องทำอะไรแล้วเนี่ย
สุภาพบุรุษ
โอ้โอ้อันนี้เป็นโมเลนฮะ โมเลนยืนยืนอย่างเท่เลยนี่ เฮียได้ตัวผู้หญิงอะ ดูดิ โอ้โหนี่ไม่ติดไม่ติดไม่ติด อืม จริงๆมีหลายตัวนะที่มันสามารถทำได้นะมันทำได้หมดทุกตัวเลยนะครับผมนะ ดูดิดูดิ ได้ตัวอะไรอุ้ยดูเลน อุ้ย <laughs> ไอ้เจ๊นะแปลกๆไง เฮ้ยแปลกๆโอ้ยอยู่นิ่งเพื่อน สันนิบาตกินโอ้ยเป็นไรเพื่อน <laughs> ไอ้แย่แล้วเหมือนเหมือนเป็นง่อยเลยทุกคนดูดิ โอ้ยแย่แล้วไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว โอ้ยโอ้ย <laughs> รอบนี้เป็นแก๊กทุกคน โอ้ยไม่อะไรอ่ะ โอ้ยยืนบนฟ้าเลยไม่ไม่เท่เลยมันดูแปลกๆก็จริงแต่มันแบบ ไม่เห็นจะเท่เลยเอาใหม่ดิเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ย โอ้ย โอ้โอ้ไปละ โอ้โอ้ไปละไปละ โอ้โอ้ไม่หาเท่าไหร่อันนี้ ปกติเฮ้ยเฮ้ยหางมันเป็นเยี่ยววะ โอ้ย เชี่ย ดูน่ากลัวแปลกๆนะผมว่าอันนี้นะครับเป็นอันนี้จะทำไงวะ โอเค โอ้ยรอบนี้เป็นปลาหมึก โอ้ยเชี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยคอปลาหมึก โอ้มันมาเป็นตัวใหญ่อย่างนี้เลยวะทุกคนไอ้เชี่ยแต่ดูหน้ามันดูคอมันดิ เออโอเคโอเค เฮ้ยรอบนี้ เซฟิล่า เฮ้ยไม่ค่อยหาเท่าไหร่ตัวนี้ อ๋อมันก็ปกตินะผมว่าโอเคนะว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันแล้วกันนะแต่ที่ผมให้ the best เลยก็คือเอ่อเซริก้านะมีเหนียงเชี่ยแบบหน้าแบบโอ้เหมือนแบบว่าเพิ่งกินแบบจนอ้วนเลยประมาณนั้นนะครับผมนะ โอเค อ่าตัวตัวท้ายปิดเดี๋ยวตัวปิดท้ายมา โอเคโอเค อ่าทันไหมเนี่ย ทันปะได้ปะ โอ้ย
เกมนี้จะสุดยอดขึ้นเพราะมีผมอยู่
อะไรนี่เป็นบางกล้าฮะไม่ค่อยหาเท่าไหร่ <laughs> โอเคแล้วว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะครับผมนะเดี๋ยวใครที่อยากว่าให้ผมทำ part ต่อไปก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับผมนะผมจะพยายามหาตัวที่มันฮาๆแล้วแปลกๆมาก็แล้วกันนะก็อันนี้ก็คือแบบมาทำสดๆได้ดูเลยนะครับผมนะว่าสำหรับคลิปนี้ bye ผมจะเจอกันในคลิปหน้านะครับผม bye